สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่กันที่หาดหินกองตำบลบ้านผือครับ เป็น พื้นที่ บริเวณลานกว้างๆนะครับ ติดกับพื้นน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ มีบริการ ลานกางเต็นท์ครับมาพักผ่อนหย่อนใจมาชมวิวมาชม พระอาทิตย์ตกดินที่หาดหินกองตำบลบ้านผือนะครับ ค่าบริการถูกบริการประทับใจครับโดยทีมงานของทาง ตำบลบ้านผือของพวกเรา ไปเจอกันเลยครับ
ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศกัน วันนี้ทีมงาน
เฮ็ดงานเป็นทีม
ทีมงานชาร์จแบตนะคะ น้องสาวมาจากระยอง ยกมือหน่อยใครเป็นน้องสาวมาจากระยอง และวันนี้เป็นวันเกิดของพี่สาวคนสวยคนขยันค่ะ พี่เล็กค่ะ บังไฟมาแล้วบังไฟมาแล้ว บรรยากาศมันได้ เชิญนะคะ เชิญทุกคนมาเข้าดาว เชิญทุกคนมาเข้าดาวที่หาดหินกองแคมปิ้งค่ะ ถูกๆค่ะค่ะเข้าใช้บริการถ้าไม่กางเต็นท์20 บาท กางเต็นท์50 บาท ใครไม่มีเต็นท์เต็นท์ละ150นะคะ ค่ะ ตอนนี้นี่ทีมงานชาร์จแบตนะคะ ดูท้องฟ้าดูท้องฟ้าวันจีบอกให้ดูท้องฟ้า สวยงามมากค่ะ แบบไหนอะไรยังไง แบบไหนอะไรยังไง เชิญนะคะ ตอนนี้ไม่มีเฉพาะสตาฟค่ะ เพราะว่าสตาฟเนื้อหอมมาก